มาไกลนะครับมาจากอยุธยานะครับเอฟ
มาจากอยุธยา
ซีมาจากอยุธยา
มาไกลเนี่ย
อืม
มาเอาสิ่งของมานี่บอกอ๋อไม่ตา
มา
นี่
อะไรนะคะ
มาเยี่ยม
มาเยี่ยมตา
ค่ะอยากมาเห็น
อยากมาเห็นปราสาทตาเมือนทม
ค่ะ
ก็เลยแวะมาลงตรงนี้ด้วยก่อนนะครับ
ว่าตรงนี้เราไม่เคยมาสักทีเห็นออกโทรทัศน์ก็เลยอยากมาดู
เข้าเข้าไปข้างในยัง
เขาไปไหว้ข้างในยังยัง
ไหว้แล้วค่ะ
อ๋อ
ไหว้เมื่อกี้
เขาว่าคนมาไกลจะมีโชคมีลาภจะเห็นเลขมีไหมครับมีไหน
อ๋อ เหรออ๋อไม่ได้มองไม่ได้ดูเลยค่ะ
ไม่ได้ดูโอ้
ค่ะแค่มาเห็นนี่ก็โอ้โหภูมิใจเลยอ่ะปลื้มใจมาก
แต่ข้างบนยังไม่ยังไม่เข้าไปเนาะ
ข้างล่างข้างล่างจะใหญ่กว่านี้ครับ
ยังค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเข้าไปด้วยกันก็ได้จ้ะ
เหรอ อ๋อ
ใบเกรียมบ่ทุกคน เป็นปราสาทใบเกรียมทุกคนนะครับ เอาเดี๋ยวเราไปขอเลขกับปราสาทใบเกรียมข้าวแห้งบ่ ขึ้นได้ไหมเนี่ย อ่ะ ขึ้นฝั่งนู้นมั้งอาจารย์ขึ้นแล้วไปดู ปราสาทใบเกรียม ครับเดี๋ยวกลับไปดู
เนี่ย
เป็นศาลาพัก
เออเวลาคนก่อนจะไปหมื่นทมก่อนจะไปตาตุ้ยก็เป็นชุมชนผ่านไปผ่านมาก็พัก
อ๋อ
สมัยนั้น
มาพักก่อนแล้วค่อยไปต่อ
พักก่อนแล้วก็ไปที่ตาตุ้ยตะทม
ปราสาทเมืองตู้
หมื่นทม
เมืองทมอ๋อ
อืมอันนี้ก็จะเป็นคนที่ศาลาเหมือนเราไปไหนก็จะต้องมีผ่านที่พักที่อาศัย
อ๋อมีที่พักที่อาศัย
อืม
แต่สวยเนาะ
ใช่
แต่เขาเรียกว่าปราสาท ใบเกรียมบ่ใช่ไหม
อืม
นะ เขาเองแต่
เป็น
แต่ก็สวยแต่ก็สวยดีนะ
ชัยวรมันที่เจ็ดในยุค
นู่นไงวันที่เวลาน่ะ
อืม
ไหน
ไอ้ข้าวเลย
หนึ่งเจ็ด หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด
ฮะ
ไม่ต้องไปเอาเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด
ไหนเอาไปชี้หน่อย
นี่นี่
นี่วัดเห็นแล้วหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดอู้
ตัวเบี้ยวเลย
ไหนไหนไหนขอดู
นี่นี่นี่ เลขเลขสลักไว้แล้วนะ
โอ้สลักไว้เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด
อืมหรือจะเห็นไปเป็นเลขแตกต่างจากนี้ก็ได้ครับ
จุดแล้วจุดแล้ว
ฮะ
จุดแล้ว
จุดเลขแล้วอันนี้เห็นเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด แต่ข้างในจุดแล้ว
เดี๋ยวเราไปตาม
ทุกคนเนื้อปราสาทนะครับเป็นปราสาท ก่อนเข้านะครับก็มีที่พักก่อนที่จะเข้าปราสาทตาเมืองตู้ตาเมืองทมนะครับก็จะมาพักตรงนี้เนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ไปข้างในจุดเลขวะ
ตอนนี้ผมมาขอโชคขอลาภ
ฮะ
ครับ
ขอโชคขอลาภ
อะไรพระมหากษัตริย์วรมันที่เจ็ดครับ
อ๋อมาขอเลข
บอกท่านท่านที่คนมาสร้างในจุดนี้
เป็นครั้งแรกมาขอ
มาเป็นครั้งแรกครับท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวถ้าเลขเข้าเดี๋ยวจะตามให้ เอฟ ซี เรื่อยๆนะครับ
ถ้าเลขเข้า
ครับ
แน่นอนครับชัวร์ตาม เอฟ ซี ให้ครับ
ปราสาทตาเมือนนะครับตอนนี้ขึ้นนิดปราสาทตาเมือนทางขึ้นนะครับก็จะมี
ปราสาทตาเมือนธมหรือปราสาท ปราสาทตาเมือน
แรกเลยครับอันนี้อันนี้ยังไม่
เป็นปราสาทแรกนะครับเป็นปราสาทตาเมือนนะครับอยู่
เราก็กำลังจะ
บริบทนะครับก่อนจะถึงปราสาทตาเมือนธมจะมีปราสาทด้านหน้าอีกนะครับ ก็ควรจะไปเที่ยวปราสาทตาเมือนธม ก็มีหลักฐานจารึกไว้เนาะความเป็นไปเป็นมาทุกคน
มาส่งถึงนี่ก็กลับไป
<laughs> นะครับก็เป็นปราสาทสวยงาม ปราสาทตาเมือนเหมือนกันทุกคนแต่เป็นปราสาทตาเมือนอยู่ด้านหน้านะครับ ตาเมือนที่เป็นปราสาทเล็กๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหน้าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับทุกคนมารอดูตัวเลขกันนะครับ ให้ดูปราสาทก่อนบริบทนะ คำนี้ก็เป็นปราสาทตาเมือนทุกคน
หรือมาจากนู่นก็มาพักตรงนี้
เป็นปราสาทตาเมือน ก่อนไปก็จะเจอปราสาทตาเมือนก่อนนะครับจะเป็นที่พักอาศัยก่อนไปถึงปราสาทตาเมือนทมตาเมือนตู้นะครับ เออแม่วังปวนกรุ๊ปเนี่ยนะก็มาปราสาทนะครับ วันนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับ แนวหลังสู่แนวหน้าเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็มาไหว้มากราบขอพรปราสาทตาเมือนสถานที่พักอาศัยนะครับ สมัยก่อน คนจะไปปราสาทตาเมือนทมตาเมือนตู้เนี่ยก็จะมาพักตรงนี้นะเป็นปราสาทที่พัก เดี๋ยวเราไปดูเลขนะครับ ที่จุดไว้จะเป็นตัวไหนนะครับ เด้อเราขออนุญาตขึ้นไปด้านบน เพื่อจะขอตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็นป่าหมดเลยทุกคนครับ ก็เป็นเลาะป่านะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไป ด้านบนกัน ขออนุญาตขึ้นเดินไปขึ้นไปนะครับ มาดูเลขว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ อ่ะแล้วพอเข้าด้านใน พอเข้าด้านในก็เป็น เป็นหลุมเป็น ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนนะครับ เนาะ ก็มีคนเอาพวงมาลัยมาแขวนอยู่ก็มี ให้ดูบริบทนะครับ ปราสาทตาเมือน คือเป็นปราสาทตาเมือนเหมือนกัน ครับตัวเลขนะคนครับเดี๋ยวเรามาดูเลขกัน ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับนี่เด้อด้านในปราสาทก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนนะครับก็ เนื่องจากทะลุผุพังนะครับเป็นตามกาลเวลานะครับ จะสังเกตดูสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนหน้าต่างเนี่ยครับจะเป็นปราสาทหน้าต่างสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาหินเรียงเรียงไว้นะคนนะ เอาหินมาเรียงเรียงคนสมัยก่อนเนาะ ทำเป็นปราสาทเป็นหินเป็นอิฐ อิฐศิลาแลงนะครับก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับจับมาเรียงเรียงไว้นะครับก็เป็นปราสาทได้นะครับ ตายายเด้อลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำเด้อ อย่าถือโกรธลูกหลานเด้อลูกหลานก็มาไม่ได้มาลบหลู่หรอก ลูกหลานก็อยากจะมาขอโชคลาภ ให้ เอฟ ซี ได้มาแล้วครับ ตา ลุงมาจากสตึกนะครับ
ครับ
อาลุงไม่กลัวบ่สตึกได้ยินข่าว ข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องปราสาทตะเมือนถมลุงไม่กลัวบ่มาที่นี่
หมู่เพิ่นชวนมา มานำกันอยากเห็น
อยากเห็นครับอยากมาให้กำลังใจด้วยเนาะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรเนาะลุงมาก็ปกติ
บ่บ่มี
บ่มีอย่างแต่ดูในข่าวนี่น่ากลัวมากเลยลุงเนาะ
บ่ โอ้ย <laughs> เดี๋ยว
แต่มานี่เฉยๆไม่มีอะไรเลย
บ่มีอะไร
ก็เป็นหน้าท่องเที่ยวเหมือนกันก็ มาได้นะครับสำหรับคุณลุงมาจากสตึกบุรีรัมย์
อา ตึกบุรีรัมย์
ครับ คำนี้ก็เป็นปราสาทตาเมือนทุกคน
หรือมาจากนู้นก็มาพักตรงนี้
เป็นปราสาทตาเมือน
อย่างเงี้ย
ก่อนไปก็จะเจอปราสาทตาเมือนก่อนนะครับจะเป็นที่พักอาศัยก่อนไปถึงปราสาทตาเมือนทมตาเมือนตุ้ยนะครับ เออแม่วังปวนกรุ๊ปเนี่ยนะก็มาปราสาทนะครับ วันนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับ แนวหลังสู่แนวหน้าเหมือนกันนะครับทุกคนก็มาไหว้มากราบขอพรปราสาทตาเมือนสถานที่พักอาศัยนะครับสมัยก่อน คนจะไปปราสาทตาเมือนทมตาเมือนตุ้ยเนี่ยก็จะมาพักตรงนี้นะเป็นปราสาทที่พัก เดี๋ยวเราไปดูเลขนะครับที่จุดไว้จะเป็นตัวไหนนะครับ เด้อเราขออนุญาตขึ้นไปด้านบน เพื่อจะขอตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็นป่าหมดเลยทุกคนครับ ก็เป็นเลาะป่านะครับก็ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไป ด้านบนกัน ขออนุญาตขึ้นเดินไปขึ้นไปนะครับ มาดูเลขว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ อ่ะแล้วพอเข้าด้านใน พอเข้าด้านในก็เป็น เป็นหลุมเป็น ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนนะครับ เนาะ ก็มีคนเอาพวงมาลัยมาแขวนอยู่ก็มี ให้ดูบริบทนะครับ ปราสาทตาเมือน คือเป็นปราสาทตาเมือนเหมือนกัน ครับตัวเลขนะคนครับเดี๋ยวเรามาดูเลขกัน ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับนี่เด้อด้านในปราสาทก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนนะครับก็ เนื่องจากทะลุผุพังนะครับ เป็นตามกาลเวลานะครับ จะสังเกตดูสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนหน้าต่างเนี่ยครับจะเป็นปราสาทหน้าต่าง สมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาหินเรียงเรียงไว้นะคนนะ เอาหินมาเรียงเรียงคนสมัยก่อนเนาะ ทำเป็นปราสาทเป็นหินเป็นอิฐ อิฐศิลาแลงนะครับ ก็ไม่ใช่ง่าย ๆนะครับจับมาเรียงเรียงไว้นะครับ ก็เป็นปราสาทได้นะครับ ตายายเด้อลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำเด้อ อย่าถือโกรธลูกหลานเด้อลูกหลานก็มาไม่ได้มาลบดูหรอก ลูกหลานก็อยากจะมาขอโชคลาภ ให้ เอฟ ซี ได้มาแล้วครับ ตา กินในจุดไม่ได้เลยเลขอะไรเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้นี่
อันนี้เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งว่อนะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับผม แต่ถ้าเห็นเป็นเลขต่างกันนี้ก็ดูเอาครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเด้อทุกคนครับ
ตอนนี้เรามาที่กลุ่มปราสาทตาเมือนธมครับ
เพราะว่าเจ็ด เมื่อกี้นี้จุดมันไม่ได้นะฝนตกเลยไม่จุดไม่ติดเลย
เจ็ดเจ็ดศูนย์น่าสนใจเนาะรถอาจารย์สามศูนย์อะไรเจ็ดเจ็ดหกสามเจ็ดหกใช่ไหม
เจ็ดหก ครับผม
เอออันนี้มีเจ็ดศูนย์ด้วย
เจ็ดศูนย์
มาจากสหรัฐนะครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับลอตเตอรี่ยังมาขายเลยครับ
ใช่ลอตเตอรี่ก็มีนะคะ
อ่าใครอยากได้รางวัลที่หนึ่งก็มาซื้อที่นี่เด้อปราสาทตาเมือนธม
ครับแน่ๆได้บุญธมได้บุญธม
ตาเมือนธมเดียวไปเราฝนตกแล้ว
แน่นอนจะได้แน่นอนเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งครับที่เห็นในปราสาท
เห็นในปราสาท
เจ็ดหนึ่งนี่แหละ เอาเลยค่ะตาไม่เอา